สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มามากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ต้มปลานิลหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มามากินข้าวนำกัน นี่ต้มปลานิลอันนี้ก็นี่ข้าวเหนียวเนาะแจ่วแจ่วน้ำจิ้มแหละ มาเด้อกินข้าวสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ทางใกล้ทางไกลเนาะบ่ว่าสิอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างแขวงต่างเขตบ่ว่าสิอยู่ประเทศใดเนาะก็มามากินข้าวนำอินปันสุริยะเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อินปันสุริยะได้กินก็ได้ข้าวกับข้าวก็คือต้มปลาหมอเนาะใส่หม้อหนึ่งต้มปลาหมอคือปลานิลนะพี่น้องกับข้าวเฮากับข้าวเหนียวเฮาร้อนๆพร้อมสิเสิร์ฟเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็แจ่วปลาร้าเฮาแจ่วปลาร้ามาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อินปันสุริยะเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดปรานช่องน้อยๆเด้อมามากินกันเลยแนวต้มปลานิลพี่น้องต้มปลานิลใหญ่แซ่บหลาย